ภาพยนตร์เรื่องนี้สร้างจากนวนิยายที่อิงข้อเท็จจริงจากประวัติศาสตร์ พฤษภาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ กองทัพเกาหลีได้สังหารหมู่ผู้เรียกร้องประชาธิปไตย ยืนยันแล้วมีผู้เสียชีวิตทั้งหมด สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง คน ซึ่งเป็นจำนวนตัวเลขสูงสุดนับตั้งแต่สงครามเกาหลี ส่งผลให้ผู้นำระดับสูงของกองทัพขึ้นเป็นประธานาธิบดีวาระที่ สิบเอ็ด ของเกาหลีใต้ โดยใช้อำนาจยึดครอง ทีฮับภาพยนตร์ภูมิใจเสนอ ยี่สิบหก ปี แค้นนี้ต้องชำระ ให้เสียงสปอยโดย ชัยพล ย้อนกลับไปตุลาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ได้เกิดเหตุการณ์ลอบสังหารประธานาธิบดีเกาหลีใต้ จึงทำให้เกิดความวุ่นวายทางการเมือง ในขณะเดียวกัน ผู้บัญชาการกองบัญชาการรักษาความมั่นคงเล็งเห็นหนทางยึดอำนาจ เขาจึงใช้ข้ออ้างความวุ่นวายเข้ายึดอำนาจจากรัฐบาลในเดือนธันวาคม ส่งผลให้ประชาชนไม่พอใจจึงออกมาประท้วง ในเมื่อควบคุมฝูงชนไม่ได้ เขาจึงสั่งให้กองทัพปราบปรามประชาชนอย่างเด็ดขาด ยกเว้นที่ควองจูที่กองทัพไม่สามารถควบคุมได้ จนกระทั่งพฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ผู้บัญชาการได้ใช้กฎอัยการศึก เขาได้ส่งทหารปิดล้อมควองจู และออกคำสั่งสังหารผู้ที่ออกมาประท้วง เหตุการณ์นั้นทำให้คนบริสุทธิ์เสียชีวิตไปจำนวนมาก น้องชายที่ต้องสูญเสียพี่สาวไปตลอดกาล ทั้งๆที่พวกเขายังเป็นเด็ก คุณแม่ลูกอ่อนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรก็ยังโดนลูกหลง เหมือนกับอีกหนึ่งครอบครัวที่ต้องสูญเสียหัวหน้าครอบครัวไปตลอดกาลภายหลังจากการยึดอำนาจ ผู้บัญชาการได้เข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีวาระที่ สิบเอ็ด ของเกาหลี ทุกอย่างมันคือแผน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ผ่านมาแล้ว สาม ปีสำหรับยุคสมัยของประธานาธิบดีเผด็จการ แต่ไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหน เหตุการณ์สูญเสียคนสำคัญยังจำได้ไม่ลืม นี่คือครอบครัวที่เสียสามีไป เหตุการณ์นั้นส่งผลให้ผู้หญิงคนนี้ตัวสั่นทุกครั้งที่เห็นหน้าผู้นำ โชคดีที่ได้จินเบลูกชายคอยอยู่ข้างๆปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด สิ้นสุดยุคสมัยของผู้นำเผด็จการ แต่เจ้าตัวก็ไม่เคยพูดว่าเสียใจกับสิ่งที่ทำเลยสักนิด แน่นอนว่าความโกรธแค้นยังคงอยู่ ส่วนนี้คือครอบครัวที่ภรรยาโดนลูกหลงในคืนนั้น ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม หลังจากการเลือกตั้งประธานาธิบดีวาระที่ สิบสี่ ของเกาหลี ประชาชนเริ่มเรียกร้องให้รื้อฟื้นเหตุการณ์สังหารหมู่ที่ควางจู จนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ผู้นำเผด็จการคนนั้นถูกพิพากษาให้จำคุกตลอดชีวิต พร้อมกับปรับเงินจำนวน สองแสนสองหมื่น ล้านวอน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ผู้นำเผด็จการได้รับการอภัยโทษเป็นกรณีพิเศษ แน่นอนว่าประชาชนส่วนมากไม่พอใจน่าจะฆ่ามันไปซะแต่ก็ยังมีคนบางคนเห็นต่างมองว่าเขาทำได้ดี อย่างน้อยเขาก็ทำให้บ้านเมืองสงบสุขหรือไม่จริงอ่ะ จินเบที่ได้ยินแบบนั้นก็หมั่นไส้ เขาจึงขอบุหรี่แบบนักเลงจนพวกนั้นกลัว ไอ้พวกบ้าเอ้ย ทางด้านสาวสวยคนนี้ชื่อว่ามีจินเธอเป็นนักยิงปืนทีมชาติที่วันนี้ต้องมารับพ่อที่สอนอเนื่องจากว่าพ่อของเธอเมาและก่อเรื่องจึงทำให้มีจินพลาดโอกาสไปเก็บตัวกับเพื่อนๆในทีมอีกแล้วเผื่อว่าใครลืมนี่คือพ่อลูกที่เสียคนเป็นแม่ไปนะครับตัดมาที่แม่ของจินเบวันนี้เธอรู้สึกดีใจมากที่ลูกชายปลดประจำการสักทีแต่ความดีใจก็ต้องจางหายไปเมื่อดันเห็นข่าวของผู้นำเผด็จการเธอเริ่มตัวสั่นเหมือนที่เคยเป็นพร้อมๆกับเห็นภาพหลอนจนกระทั่งเธอใช้มีดที่ถืออยู่ปาดหน้าลูกชายไปหนึ่งแผล ปี สองพันสาม จินเบที่สานต่อกิจการของแม่ก็ถูกพวกนักเลงก่อกวนพวกมันไล่ให้จินเบย้ายออกไปจากที่นี่แต่ด้วยความเก๋าของจินเบเขาก็ไม่ย้ายแหละครับในเมื่อลูกน้องจัดการไม่ได้หัวหน้าใหญ่จึงมาจัดการเองซึ่งแกไม่ได้มาหาเรื่องแกแค่มาชิมน้ำซุปเท่านั้นพอกินเสร็จแกก็บอกให้จินเบไปหาคนมีฝีมืออย่างนายปล่อยไว้ก็น่าเสียดายส่วนเรื่องอดีตผู้นำเผด็จการเขาให้สัมภาษณ์อีกว่าในวันนั้นมีประชาชนใช้อาวุธเขาจึงต้องใช้กฎอัยการศึกแล้วเรื่องเงินที่เขาต้องชดใช้เจ้าตัวบอกว่าทั้งเนื้อทั้งตัวผมมีแค่ สองแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน วอนเท่านั้นผมจะไปหาที่ไหนมาจ่ายให้พอได้ยินแบบนี้แล้วมันทำให้จินเบหัวร้อนไอ้เวรเอ้ยแถมช่วงนี้ลูกค้าก็ไม่มีเขาจึงตัดสินใจไปหาหัวหน้าแก๊งนักเลง ปี สองพันห้า อดีตผู้นำที่อ้างว่าตัวเองไม่มีเงินมากแต่ไปไหนมาไหนต้องมีคนคอยอารักขาจราจรนี้ห้ามติดขัดตำรวจต้องเปิดทางให้ส่วนตำรวจที่คอยกดสัญญาณไฟให้เขาชื่อว่าจองฮยอกเขาคือน้องชายที่เสียพี่สาวในเหตุการณ์นั้นถึงแม้ดิ้นรนจนได้เป็นตำรวจก็ยังทำอะไรไม่ได้อยู่ดีคนชั่วก็ยังลอยหน้าลอยตาส่วนตัวเองก็ยังมาคอยรับใช้มันเหมือนเดิม ตัดมาที่พ่อของมีจินเขาบุกมาที่บ้านของอดีตผู้นำแต่ก็โดนตำรวจบอกให้กลับไปแน่นอนว่าแกไม่กลับไปแกก็เลยดึกระเบิดขวดใส่เพื่อประท้วงไอ้สารเลวนั้นมันต้องตายอย่างทรมานไอ้เวรเอ้ยและในตอนที่แกจะจุดไฟอีกขวดแกก็โดนเจ้าหน้าที่เข้ามาห้ามเจ้าหน้าที่ก็ดันดึงไส้ขวดออกจนน้ำมันราดใส่ตัวพ่อมีจินส่วนมืออีกข้างของแกเขาพยายามจุดไฟอยู่นั่นแหละจนไฟมันลุกไหม้แกทั้งตัวและมันทำให้พ่อมีจินเสียชีวิตทันที ถึงแม้ว่านั่นอาจเป็นการกระทำที่โง่เง่าแต่ใครจะรู้ว่าหัวใจของแกเจ็บปวดมากแค่ไหนมีจินกับพ่อได้ย้ายมาที่โซลเธอนึกว่าทุกอย่างจะดีขึ้นแต่ไม่คิดว่ามันจะแย่ลงกว่าเดิมและเธอต้องเสียพ่อไปอีกคน ปี สองพันหก มีจินก็ยังดำเนินชีวิตตามปกติเหมือนที่เคยเป็นเธอมีลุงคนสนิทคนหนึ่งที่รู้จักกันเป็นอย่างดีแกเป็นคนทำปืนไรเฟิลอัดลมขึ้นมาเพื่อให้มีจินใช้ฝึกซ้อมแต่ปืนนี่ยิงไกลไม่ถึงหนึ่งร้อยเมตรวิธีใช้งานก็แค่ใช้เครื่องอัดลมเข้าไปประมาณห้าวิถ้าแรงอัดไม่พอปืนจะยิงไม่แรงแต่ถ้าแรงอัดมากเกินไปมันจะระเบิดเธอต้องระวังตัว ตัดมาที่จินเบตอนนี้เขาได้เป็นมือขวาของแก๊งนักเลงใหญ่วันนี้มีคนมาขอพบจินเบซึ่งเป็นใครก็ไม่รู้จินเบก็ถามว่าคุณอยากให้ผมช่วยทำอะไรหรือคุณจะให้ผมไปฆ่าใครก็บอกมาซิพูดยากนักหรือไงในเมื่อไม่พูดจินเบจึงขอตัวชายคนนั้นจึงบอกว่าสิ่งที่อยากให้คุณไปจัดการก็คือคนคนที่คุณรู้จักเป็นอย่างดี ทางด้านมีจินก็มีชายแปลกหน้ามาหาเช่นกัน จากนั้นชายแปลกหน้าก็ไปหาจองฮยอก ไม่รู้ว่าแต่ละคนได้ยินเรื่องอะไรทั้งสามคนจึงมารวมตัวสำหรับสองคนนี้คือคุณลุงชื่อคิมกับแซเขาเป็นประธานบริษัทรักษาความปลอดภัยแห่งหนึ่ง ส่วนนี่ก็เลขาคิมจูอัน เหตุผลที่พวกเขาเรียกทั้งสามคนมาเพราะรู้ดีว่าทั้งสามคนเป็นผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์สังหารหมู่ที่ควางจู เป้าหมายของพวกเขาคือ เขาต้องการให้อดีตผู้นำออกมาสารภาพผิดและขอโทษ ส่วนเรื่องจะฆ่าไม่ฆ่าอยู่ที่หน้างาน จินเบสงสัยจึงถามว่า แล้วทำไมคนอย่างคุณถึงมาทำเรื่องอะไรแบบนี้ ประธานคิมจึงบอกว่าผมเป็นทหารที่อยู่ที่นั่นด้วยครับ จินเบก็เลยถามอีกว่า แล้วคุณได้ฆ่าใครที่ควางจูหรือเปล่า ย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ประธานคิมตอนนั้นยังเป็นพลทหาร เขาได้รับคำสั่งให้มาจัดการกลุ่มประท้วง แต่เขารู้สึกว่าแบบนี้มันไม่ถูกต้อง ถึงจะพูดอย่างนั้นเขาก็เผลอลงมือฆ่าคนไปเหมือนกัน เหตุการณ์นั้นทำให้เขาบาดเจ็บที่ขา จากนั้นเขาก็ไปห้ามซังรอยเพื่อนสนิท แต่ซังรอยตอนนี้เหมือนคนคุ้มคลั่งฟาดเอาฟาดเอา พอได้สติกลับคืนมาเขาคิดจะฆ่าตัวตายประธานคิมจึงห้ามเอาไว้ ส่งผลทำให้เขาหูขาดแทน นั่นคือเรื่องที่เขาเคยทำแต่ประธานคิมไม่ได้เล่าให้ทุกคนฟัง เขาแค่ขอโทษจากสิ่งที่เขาเคยทำ มีจินก็บอกว่าฉันไม่สนใจหรอกนะว่าเขาเคยทำอะไรมาบ้าง แค่มีเป้าหมายเดียวกันก็พอแล้วนี่
하겠습니다.
เมื่อทุกคนตกลงว่าจะทำงานนี้ด้วยกัน จินเบจึงกลับมาหาหัวหน้าใหญ่เพื่อขออนุญาต หัวหน้าก็ถามว่าถ้านายมีปัญหาอะไรก็บอกฉันได้นะ เราครอบครัวเดียวกัน จินเบบอกว่าเรื่องนี้ผมบอกไม่ได้ครับ ผมแค่จะไปซื้อบุหรี่ที่โซลแค่นั้นครับ ต่อมาพวกเขาก็เริ่มวางแผน เป้าหมายของพวกเขาคือลักพาตัวอดีตผู้นำออกมา แต่ดูแล้วอดีตผู้นำจะมีลูกน้องเฝ้าเยอะมาก รวมทั้งตำรวจ บ้านบริเวณโดยรอบส่วนมากจะเป็นของทีมบอดี้การ์ด พูดตรงๆ เราไม่มีทางที่จะเดินเข้าไปง่ายๆ เราต้องสร้างความวุ่นวาย โดยปกติแล้วถ้าเกิดเหตุอันตรายที่นั่น พวกนั้นจะเพิ่มทีมบอดี้การ์ดเป็นสองเท่า บริษัทของพวกผมจะเสนอทีมเข้าไปในตอนนั้น และนั่นคือโอกาสของพวกเราอันดับแรกคือก่อความวุ่นวายจินเบจึงรับหน้าที่นั้น ซึ่งพี่แกก็ทำผลงานออกมาได้ดีกวนทีนสุดๆ เมื่อได้โอกาสจินเบจึงบุกเข้าไปและอัดทุกคนที่ขวางทาง ตำรวจเป็นสิบก็เอาพี่แกไม่ลงทีมบริการจึงเข้ามาช่วย ส่วนอดีตผู้นำบ่นรู้สึกรำคาญมากที่เสียงดังโวยวายอยู่หน้าบ้าน หัวหน้าบริการที่ชื่อสังรอยก็บอกให้ปล่อยจินเบ ปล่อยพี่แบบนี้ก็สวยสิน้อง ซังรอยจึงถามว่าแกทำแบบนี้ทำไม จินเบจึงบอกว่าพ่อฉันตายที่ควางจูเมื่อ ยี่สิบหก ปีก่อน และไอ้บ้านั่นสมควรตาย แกดูท่าจะเก่งนี่หว่า วันนี้ฉันจะพอแค่นี้ก่อนก็ได้ ฉันฝากไปบอกมันหน่อยดีว่าฉันจะกลับมาฆ่ามัน อย่าให้มันตายก่อนล่ะ เพราะฉันจะกลับมากับ ซังรอยก็เลยบอกให้ลูกน้องเอาจินเบไปโยนทิ้ง เอาไปทิ้งให้ไกลๆนะ หลังจากถูกโยนทิ้งจินเบจึงโทรหาจูอันให้มารับ จูอันก็ถามว่าทำไมไม่ปลอมตัว จินเบก็บอกว่าจะปลอมตัวทำไม ฉันไม่ใช่เด็กๆนะ หวังว่าทุกอย่างจะเป็นไปตามแผน หลังจากเกิดเหตุซังรอยแนะนำว่าเราต้องเพิ่มทีมรักษาความปลอดภัยนะครับแต่เราจะไม่ใช้ตำรวจเพราะประชาชนจะว่าได้เราจะใช้ทีมนอกครับอดีตผู้นำก็บอกว่าจะทำอะไรก็ทำไปเลขาทักไม่พอใจที่ซังรอยออกหน้าออกตาเพราะนั่นเป็นสิ่งที่ผมจะทำอยู่แล้วคุณอย่ามายุ่งจะดีกว่าซังรอยก็บอกว่าความปลอดภัยของท่านอยู่บนเส้นด้ายคุณอย่าคิดทำอะไรโง่ๆล่ะพอเกิดเรื่องกับคนใหญ่คนโตหน่วยงานราชการก็รีบทำหน้าที่ทันทีพวกเขาบุกมาถามหัวหน้าของจินเบว่าจินเบอยู่ไหนหัวหน้าของจินเบก็ไม่บอกอะไรอัยการก็บอกว่าโทษของการขู่กรรโชกและสนับสนุนคนผิดมันหนักนะศัตรูของเขาเป็นถึงอดีตประธานาธิบดีคุณรู้นี่ว่ามันจะเป็นยังไงหัวหน้าจึงบอกว่าผมส่งจินเบไปซื้อบุหรี่นะจากนั้นลูกน้องได้โทรแจ้งข่าวให้จินเบทราบจินเบจึงรีบตรงดิ่งมาหาหัวหน้าที่คุกทันทีเหตุผลที่ตำรวจจะไม่ได้ว่านี่คือจินเบเพราะพี่แกปลอมตัวเนียนก็แล้วกันเนาะที่จริงหัวหน้าก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่จินเบกำลังจะทำมันถูกไหมเขาเลยเลือกที่จะเข้ามาอยู่ในนี้แทนและเขาขอให้จินเบวิ่งไปข้างหน้าอย่าหันหลังกลับมาทำในสิ่งที่นายควรทำซะ ทางด้านจูอันได้พาเมจินมาดูจุดซุ่มยิงเราซื้อตึกนี้ไว้เพื่อการนี้คนคนนี้จะเป็นผู้ช่วยคุณนะครับกลับมาที่จินเบเขามาเยี่ยมแม่ที่โรงพยาบาลหมอบอกว่าแม่ดีขึ้นแล้วถ้าผมเสร็จงานที่โซลเราจะกลับบ้านกันแม่ก็เลยถามว่าลูกยังจำทหารที่ฆ่าพ่อของลูกได้หรือเปล่าก่อนหน้านี้เขามาหาแม่เขามาขอโทษแม่และขอให้อภัยกับสิ่งที่เขาทำแม่ทำได้แค่ปลอบใจเพราะเขาร้องไห้หนักมากพอจินเบรู้เรื่องนี้เขาจึงรีบไปหาประธานคิมและต่อยหน้าไปหนึ่งทีเนื่องจากเขาสืบมาแล้วว่าประธานคิมไปเยี่ยมแม่ของเขานี่คุณคิดจะเปลี่ยนเรื่องที่คุณฆ่าพ่อผมไปถึงเมื่อไหร่กันประธานก็บอกว่าผมไม่ได้คิดจะปิดบังอะไรคุณแต่มันยังไม่ถึงเวลาผมไม่รู้คุณจะให้อภัยผมไหมผมแค่อยากจะมอบโอกาสให้กับเราเราทั้งคู่ทางด้านเมจินรู้สึกว่าเรื่องมันยุ่งยากเกินไปจองฮยอกจึงถามว่าแล้วจะเอายังไงเมจินก็บอกว่าฉันจะฆ่าเขาเองแน่นอนว่าจองฮยอกไม่เห็นด้วยเขาแค่อยากให้มันออกมาขอโทษเมจินจึงพูดว่าขอโทษเหรอยังไงลากคอมันมาขึ้นศาลเหรอ นายคิดจริงๆหรือว่าความยุติธรรมหาได้จากกฎหมายที่มนุษย์ตั้งขึ้นมานะมีจินก็เลยขอให้จองฮยอกช่วยอะไรบางอย่างนายเคยกดสัญญาณไฟใช่ไหมงั้นช่วยถ่วงเวลาให้ฉันแค่ห้าวิก็พอตัดมาที่สอนอสารวัตรจำได้ว่าตำรวจคนนี้ต้องไปจราจรนี่ทำไมนายยังไม่ไปอ่ะเขาก็บอกว่าผมได้รับคำสั่งว่าไม่ต้องไปแล้วนะครับทางฝั่งจองฮยอกรู้สึกกังวลกับสิ่งที่มีจินจะทำเขาจึงโทรบอกจูอันจูอันก็เลยโทรบอกจินเบที่อยู่แถวนั้นให้รีบไปห้ามตอนนี้ขบวนของอดีตผู้นำใกล้เข้ามาเต็มทีจองฮยอกก็เริ่มตัวสั่นกล้าๆกลัวๆแถมสารวัตรดันมาหาถึงที่แกได้ยินว่าจองฮยอกอาสามาทำหน้าที่นี้ก็เลยมาดูซะหน่อยส่วนมีจินเห็นแล้วว่าจองฮยอกอยู่กับใครบางคนพอถึงเวลากดสัญญาณไฟทีแรกจองฮยอกไม่ยอมกดสารวัตรก็เลยกดดันบอกให้เขากดเมื่อไม่เป็นไปตามแผนมีจินก็เลยยืนขวางรถเมล์เตรียมพร้อมอัดลมใส่ปืนแล้วนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า บ้าเอ้ยมันเบาไปโอกาสครั้งที่สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เบาไปอีกแล้วโอกาสครั้งสุดท้ายที่มีจินจะฆ่ามันเธอกลับใช้เวลาอัดลมมากเกินไปจึงทำให้ ปืนระเบิดใส่มือตัวเองบาดเจ็บทางฝั่งสารวัตรกำลังจะจับมีจินแต่โดนจินเบเตะปากซะก่อนโชคร้ายที่เขาหนีไปไม่ได้เพราะโดนทีมบอดี้การ์ดล้อมไว้จังหวะนั้นจูอันขับรถออกมาบีบแตรใส่เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจขับรถตามแล้วก็หนีไปพอสารวัตรมองดูอีกทีทุกคนก็หายไปแล้วตอนนี้มีจินบาดเจ็บสาหัสมากส่วนจูอันก็โดนยิงขาแขนทางด้านจองฮยอกบอกว่าผมมาได้แค่นี้แล้วลงรถหนีไปซะงั้นพอเกิดเรื่องที่ไม่คาดคิดประธานคิมก็บอกให้จูอันพอแค่นี้เถอะที่เหลือฉันจะจัดการเองแต่จูอันบอกว่าผมวางมือไม่ได้ครับเรามาไกลเกินกว่าจะย้อนกลับไปและถ้าผมไม่ทำแบบนี้ผมคงมีชีวิตต่อไปไม่ได้ขอตัวนะครับ สำหรับเรื่องยิงกันที่ผ่านมาคนในสั่งให้ข่าวว่าเป็นการปะทะกันระหว่างแก๊งควางจูกับคู่อริปกปิดความจริงนี่แหละงานถนัดของรัฐบาลเวลาผ่านไปอาการของมีจินก็ถือว่าดีขึ้นตอนนี้เธอพักรักษาตัวอยู่กับพวกจินเบโชคดีที่มือข้างซ้ายยังใช้งานได้อยู่ทางฝั่งจูอันเริ่มแผนเสนอทีมรักษาความปลอดภัยกับเลขาทักเอาตรงๆคือถ้าเสนอแบบทางการคงไม่ได้งานนี้เขาก็เลยติดสินบนเลขาทักซึ่งเจ้าตัวชอบมันมากแบบนี้ถือว่ารู้งาน ตัดมาที่จองฮยอกเขาได้มาเจอจูอันจูอันกะว่าจะเล่าแผนการต่อไปแต่จองฮยอกจะไม่ทำงานนี้แล้วเขาบอกว่าผมจะไปมอบตัวและเอายศคืนพวกคุณก็ควรทำแบบเดียวกันไม่แปลกที่เขาจะกลัวเพราะเขากลับบ้านก็ไม่ได้ไปไหนก็ไม่ได้มันเหมือนคนร้ายที่หนีคดีและตอนนี้ตำรวจได้จับตาดูเขาตลอดเวลา จากนั้นจูอันได้มาหาจินเบเขาบอกว่าจองฮยอกถอนตัวแล้วและเราก็ได้กำหนดวันที่จะไปเจออดีตผู้นำละหลังจากเกิดเรื่องคราวก่อนตำรวจก็ตื่นตัวกันมากเราต้องเบี่ยงเบนความสนใจจินเบจึงบอกว่าฉันรับหน้าที่นั่นเองแล้วพวกนายจะหนียังไงจูอันก็ทำสีหน้าแบบไม่ได้คิดถึงเรื่องจะหนีเขาบอกว่าพ่อแม่ฉันตายที่ควางจูในวันสังหารหมู่พวกท่านตายต่อหน้าต่อตาฉันฉันได้ท่านประธานรับเลี้ยงดูเอาไว้เขาเปรียบเสมือนพ่อของฉันเราไม่คิดว่างานนี้เราจะมีชีวิตรอดกลับมา ตัดมาที่จองฮยอกตอนนี้เขาถูกจับตัวมาปรับทัศนคติเจ้าตัวก็ถามว่าผมจะเป็นยังไงต่อสารวัตรก็บอกว่านายก็แค่กลับไปทำงานตามปกติฉันจะลงบันทึกให้ว่านายลาป่วยจองฮยอกจึงถามว่าทำไมคุณดีกับผมจังสารวัตรก็บอกว่าเราเป็นเพื่อนร่วมงานกันคนเราทำผิดพลาดกันได้ที่จริงสารวัตรก็รู้นะว่าพี่สาวของจองฮยอกตายตอนเหตุประท้วงเขาเข้าใจความรู้สึกที่อยากจะแก้แค้นแต่สิ่งที่จองฮยอกทำมันผิดถ้าพูดตามตรงเขาจึงให้โอกาสแก้ตัว ตัดมาที่ประธานคิมกับจูอันวันนี้เป็นวันที่พวกเขานัดกับเลขาทักพร้อมกับมอบของขวัญให้อดีตผู้นำแต่ทว่าก่อนที่จะเข้าไปซังรอยจึงบอกให้ตรวจหาอาวุธมันเป็นมาตรการเพื่อความปลอดภัยพอตรวจดูคนแล้วไม่มีอะไรแต่ของขวัญนั่นกลับมีเสียงดังสังรอยจึงบอกให้เปิดดูโชคดีที่เลขาทักมาห้ามซะก่อนเขาบอกว่าพวกแกทำแบบนี้กับของขวัญของท่านได้ยังไงไอ้พวกบ้าเอ้ยทางด้านมีจินตอนนี้ได้มาที่จุดซุ่มยิงเช่นเดียวกับจินเบได้พาลูกน้องเพื่อไปป่วนตำรวจตัดมาที่สารวัตรพวกเขาสืบมาแล้วว่ารถที่ใช้ก่อเหตุตอนนั้นมันมาจากบริษัท X-Corp ถึงแม้จะใช้ทะเบียนปลอมเราก็สืบรู้แล้วว่าเจ้าของรถชื่อคิมคิมจูอันครับเขาเป็นเลขาของประธานคิมกับแซจองฮยอกบอกทางฝั่งประธานคิมก็ได้รับอนุญาตให้เข้าพบอดีตผู้นำและจูอันก็เริ่มบันทึกเสียงเอาไว้เพื่อเก็บเป็นหลักฐานสำหรับของขวัญที่ประธานคิมเอามาให้คือรูปปั้นหน้าคนอดีตผู้นำก็บอกว่าชอบมันมากแล้วเขาก็ถามว่าคุณอยากเจอผมทำไมประธานคิมจึงบอกว่าผมอยากได้ยินคำตอบจากท่านครับท่านรู้สึกเสียใจกับเหตุประท้วงที่ควางจูเมื่อ ยี่สิบหก ปีก่อนหรือไม่อดีตผู้นำก็บอกว่าคุณจะคุยเรื่องนี้ทำไมก็ผมบอกไปแล้วนี่ว่าทหารทำอย่างนั้นเพื่อปกป้องตัวเองปกป้องตัวเองงั้นเหรอเลิกแถสักทีเถอะนาผมเคยเป็นทหารของท่านคำสั่งให้สังหารนั้นมันมาจากท่านยอมรับความจริงและขอโทษมาซะเรื่องจะได้จบอดีตผู้นำก็บอกว่าเรื่องมันจบไปแล้วไงพูดมากอยู่ได้ท่านอาจจะจบแต่พวกผมยังไม่จบรู้ไหมว่ามีคนเจ็บปวดมากแค่ไหนกับสิ่งที่ท่านทำนี่ก็ผ่านมา ยี่สิบหก ปีแล้วท่านก็ไม่เคยขอโทษสักครั้งอดีตผู้นำจึงบอกว่าฉันเบื่อที่จะคุยเรื่องนี้แล้วล่ะพูดแบบนี้รู้เลยว่าเขาจะไม่ยอมรับความจริงทางด้านสารวัตรก็ได้โทรหาสังรอยเพื่อบอกเรื่องประธานคิมสังรอยที่รู้ว่าพวกนั้นประสงค์ร้ายจึงบอกให้ปิดทางเข้าออกเลขาทักก็ถามว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นครับคุณมาสังรอยสังรอยจึงพูดว่าผมเคยเตือนแล้วไงว่าอย่าทำอะไรโง่ๆส่วนอดีตผู้นำก็ไล่ให้ประธานคิมออกไปแน่นอนว่าเขาไม่ออกไปเขาจึงเอาปืนที่ซ่อนอยู่ในรูปปั้นออกมาคนอย่างแกมันสมควรตายอดีตผู้นำก็บอกว่าคิดว่าฉันจะกลัวปืนอย่างนั้นเหรอและสังรอยได้วอบอกให้ลูกน้องจับพวกประธานคิมเอาไว้จูอันจึงขวางไว้ก่อนจังหวะนั้นสังรอยได้เข้ามาเตะจูอันแล้วยิงสกัดประธานคิม ทางด้านมีจินก็เตรียมพร้อมซุ่มยิงผู้ช่วยก็บอกว่าฉันจะกันทางหนีไว้ให้แต่มีจินบอกว่ามันไม่จำเป็นเธอก็แค่รอจังหวะให้ไอ้บ้านั่นโผล่หัวออกมาที่หน้าต่างเท่านั้นสำหรับปืนที่เธอใช้เป็นปืน เอ็ม สิบหก ดัดแปลงนะครับทางด้านสารวัตรตอนนี้ได้พากำลังเสริมมาถึงที่นี่ไม่นานจากนั้นพวกจินเบก็มาถึงเช่นกันบอกเลยงานนี้ประชาชนมือเปล่าสู้กับตำรวจที่มีไม้กับโล่ทางฝั่งอดีตผู้นำก็เดินบ่นพึมพำมาที่หน้าต่างพอดีแต่ทว่าเซนรับรู้ถึงอันตรายของสังรอยนี่แรงมากจึงทำให้มีจินยิงพลาดแม่งเอ้ยในเมื่อยิงพลาดมีจินจึงกลาดกระสุนใส่ยับไม่รู้ว่าโดนไม่โดนแต่รัวใส่ก่อนได้เปรียบ รู้สึกว่าเธอจะมั่นใจมากว่าไอ้บ้าน่าจะโผล่หัวออกมาอีกทีเธอจึงตั้งหลักอยู่ที่เดิมแน่นอนว่าทางตำรวจก็ไล่ตามเสียงปืนนั้นมาจนได้เจอมีจินแต่ตำรวจก็ไม่สามารถเอาเธอลงมาได้เพราะเธอตัดสายควบคุมไปแล้วส่วนพวกจินเบตอนนี้ก็ยังนัวเนียกับตำรวจอยู่ข้างนอกอดีตผู้นำที่เกือบตายจึงสั่งให้ซังรอยรีบจัดการพวกก่อจลาจลซะประธานคิมที่ยังไม่ตายจึงบอกว่าพวกแกต่างหากที่ก่อจลาจลและเขาก็พูดเตือนสติเพื่อนเก่าอย่างซังรอยว่านายลืมแล้วเหรอว่าเขาทำอะไรไว้บ้างนายอย่ารับใช้คนผิดสิมาซังรอยซังรอยจึงบอกว่ามันก็แค่อดีตของท่านเท่านั้นไอ้พวกคอมมิวนิสต์สกปรกเอ้ยจูอันได้ยินแบบนั้นจึงเดินไปกระชากคอถามว่าใครเป็นคอมมิวนิสต์ฮะพ่อแม่ผมไม่ใช่คอมมิวนิสต์แล้วคุณฆ่าพวกเขาทำไมบอกผมสิว่าคุณฆ่าพวกเขาทำไม เรียบร้อยครับจูอันโดนซังรอยยิงทางฝั่งจินเบเขาพยายามปีนกำแพงเข้าไปจองฮยอกเห็นแบบนั้นจึงอ้อมเข้าไปอีกทางฝั่งอดีตผู้นำก็สั่งให้ซังรอยรีบฆ่าพวกนั้นซะซังรอยที่แบบเริ่มคลุ้มคลั่งจึงบอกว่าอย่ามาสั่งฉันนะแล้วเขาก็ฆ่าบอดี้การ์ดทุกคนที่อยู่ข้างใน ประธานคิมจึงบอกซังรอยว่าฆ่าเขาซะนี่เป็นทางเดียวที่นายจะได้รับการให้อภัยถ้านายไม่ฆ่าฉันจะฆ่าเองซังรอยก็เลยยิงประธานคิมก็บอกแล้วว่าอย่ามาสั่งฉันเจอแบบนี้เข้าไปมีจินก็รับไม่ไหวล่ะครับส่วนจินเบที่เข้ามาได้เขาก็โดนจองฮยอกห้ามไว้จินเบจึงถามว่านายกล้ายิงฉันเหรอฮะจองฮยอกก็เลยต่อยหน้าจินเบและบอกว่าฉันสัญญากับพี่แล้วว่าฉันจะเป็นตำรวจที่ดีตำรวจที่ดีเหรอไอ้บ้าเอ้ยตำรวจต้องปกป้องประชาชนผู้บริสุทธิ์ไม่ใช่หรือยังไงแล้วไอ้บ้านั่นมันบริสุทธิ์ตรงไหนตั้งสติหน่อยสิจองฮยอกแล้วจินเบก็โดนตำรวจจับไปทางด้านอดีตผู้นำถามซังรอยว่านายจะยิงฉันจริงๆเหรอซังรอยก็บอกว่าไม่ไอ้สารเลวเอ้ยคนอย่างแกต้องอยู่กับชีวิตที่ไร้ยางอายของแกเพื่อที่ฉันจะได้ชดใช้สิ่งที่ฉันทำแกต้องมีชีวิตอยู่ไอ้เวรเอ้ย ซังรอยพูดมากไปจึงโดนบอดี้การ์ดอีกคนฆ่าดูเหมือนว่าทุกอย่างจะจบลงจินเบกับลูกน้องก็โดนคุมตัวส่วนประธานกับจูอันก็เสียชีวิตจองฮยอกก็สับสนว่าอะไรคือสิ่งที่ถูกต้องทางด้านมีจินตำรวจก็ยังนำตัวเธอลงมาไม่ได้พวกเขาจึงวอให้สารวัตรไปช่วยแน่นอนว่าความรู้สึกของจินเบเขาไม่อยากยอมแพ้ตอนนี้เขาจึงถามลูกน้องว่ากินข้าวกันหรือยัง
밥들 든든하게들 참 묵었냐?
ถ้าพวกนายกินข้าวแล้วก็มาลุยกันต่อให้ถึงที่สุดดีวะไปเอาอาวุธของเรามาแล้วก็ทืบมันเลยลูกน้องก็เลยวิ่งไปเอาเครื่องพ่นควันมาพ่นใส่ตำรวจให้หัวมึนจองฮยอกตั้งสติได้จึงเข้ามาช่วยอีกแรงเขายิงปืนให้ตำรวจกลัวแต่ตัวเองก็โดนยิงซึ่งนั่นเปิดโอกาสให้จินเบเข้าไปข้างในได้ฝั่งมีจินที่ได้ยินเสียงปืนเธอจึงกลับมาซุ่มยิงอีกครั้งส่วนจินเบที่หลุดเข้ามาได้เขาจึงถีบบอดี้การ์ดไปหนึ่งทีแล้วพี่แกก็กระทืบอดีตผู้นำจนน่วมจากนั้นก็ลากคอไอ้บ้านี่มาให้มีจินฆ่ามันมีจินไม่คิดว่าจินเบจะทำแบบนี้เธอจึงลังเลและในจังหวะนั้นตำรวจได้ขับรถชนรถของเธอทำให้เธอเกือบร่วงส่วนจินเบก็โดนบอดี้การ์ดยิงเข้าไปสองเม็ดลูกน้องเห็นลูกพี่โดนยิงจึงเป็นลากคอไอ้บ้าบอดี้การ์ดนั้นมากระทืบทางฝั่งจินเบจึงใช้แรงสุดท้ายที่มีลากคออดีตผู้นำมาให้มีจินยิงเหมือนเดิมเขาขอให้มีจินรีบยิงมันซะไม่ต้องคิดมากนี่ก็ยี่สิบหกปีแล้วนะเธอไม่ต้องรู้สึกผิดอะไรทั้งนั้นเร็วเข้าซิ ฝั่งมีจินที่ปีนขึ้นมาได้ก็พร้อมเตรียมยิงสารวัตรเห็นแบบนั้นจึงเอาปืนจากลูกน้องลูกน้องก็บอกว่าเราทำเท่าที่ทำได้แล้วนะครับสารวัตรก็บอกว่าถ้าเราไม่หยุดเธอเราซวยแน่ทางด้านจินเบที่เห็นว่าลูกน้องเริ่มเอาไม่อยู่ก็บอกให้มีจินรีบยิงมีจินก็ไม่กล้ายิงเพราะกลัวโดนจินเบจินเบจึงบอกรีบยิงเข้าเซเราไม่มีเวลาแล้วนะรีบฆ่ามันเร็วเข้ามีจินมีจินก็ยังไม่ยิงนะเพราะเธอต้องทำใจจนกระทั่งสารวัตรนั่งเครนกระเช้าขึ้นมาเขาบอกมีจินให้วางปืนลงไม่งั้นฉันยิงนะมีจินตอนนี้ไม่ได้สนใจเสียงตำรวจล่ะครับเธอรู้สึกดีใจที่ครั้งหนึ่ง
만나서 반가웠어.
ได้รู้จักจินเบ ที่ผ่านมาจินเบจะคอยอยู่ข้างมีจินมาโดยตลอดและนั่นก็เป็นความทรงจำดีๆก่อนที่ทั้งสองจะจากกัน ภาพยนตร์เรื่องนี้อ้างอิงจากประวัติศาสตร์ในยุคสมัยของประธานาธิบดีชอนดูวันปัจจุบันเขาเสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยอายุ เก้าสิบ ปี ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ แล้วเจอกัน